วันนี้ก็มีโอกาสได้นำทุกๆท่าน มาดูบรรยากาศการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโรงเรียนบ้านผาเวียงอำเภอปัวจังหวัดน่านซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็สุดยอดนะครับหนาวหนาวปกติข้างล่างจะจะร้อนแต่บนบ้านผาเวียง โรงเรียนบ้านผาเวียงขณะนี้ บรรยากาศหนาวเย็นสบายไม่ต้องใช้พัดลมเลยท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่าน สุดยอดนะครับ วันนี้ทั้งวันมาตั้งแต่ตีห้าแล้ว ขณะนี้เวลาหกโมงเย็นแล้วสิบแปดนาฬิกากว่าๆบรรยากาศแบบ เงียบสงบตอนนี้จะพาบรรท่านทั้งหลายไปดูบรรยากาศการทำวัด พี่เนนก๊อตกับพี่เนนหนำซึ่งเป็นลูกศิษย์ ท่านดีเจปู่หญาขาวอาจารย์สงกรานต์ ควบคุมการทำวัดสวดมนต์ ร่วมอนุโมทนาสาธุการร่วมกัน ซึ่งเด็กๆพวกนี้ก็จะเป็นเด็กชาวเขาเผ่าแต่มีความสนใจในพระพุทธศาสนากำลังทำวัดสวดมนต์กันอยู่ เราจะลงมาดูบรรยากาศกันนะครับ
ธรรมะคือคุณากร
ซึ่งบรรยากาศก็ดูขลังมากซึ่งเด็กๆปกติเขาก็จะไม่มีวัดแต่ทางข้างบนนี่เขาจะเป็น ชาวเขาเผ่าลวกท่านจะนับถือผีและก็เชิงพุทธวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดียิ่งและก็เป็น เป็นมหากุศลยิ่งท่านใดที่ได้ชมวิดีโอนี้ก็ร่วมอนุโมทนาแค่สาธุก็ได้บุญร่วมกันอาตมาภาพพระสมุห์ศรายุทธ สิริวฑฺฒโนก็ขอแบ่งบุญที่ได้ทำในวันนี้แผ่ไปถึงทุกท่านทุกคนในโซเชียลเน็ตเวิร์กขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขอบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้จงแผ่ไปถึงทุกๆท่านกัลยาณธรรมทุกคนให้ได้รับโดยทั่วถึงกัน อนุโมทนาสาธุขอเจริญพร ขณะนี้ยังอยู่ที่บ้านผาเวียงอยู่นะครับประมาณเกือบจะทุ่มแล้ว